เอานี้นักเนี่ย ยืนข้างหลังโอ้ยพอดีพอเอาอ่ะ ไอ้แมว
ไฟ วางที่วางที่ ไฟเปล่าว่าไฟเปล่า
ไม่ใช่หรอ
มดอะไรมดอะไรมดน้ำตาลนะ
มดดำไฟ มดแดงไฟ ยกเมฆ
เออนี่ผมว่าน่าจะราวนี้แหละน่าจะพอดี
เอียงลงมาทางนี้อ่ะเอาขึ้นหน่อยตรงมือตัวเองอ่ะ
ไม่เอียงเดี๋ยวค่อยปรับตัวที่สองต่อกลาง
โอเค
พอดีถ่ายรูปไหมพี่นัน
พอไหม หลายตา
เอา หลอดน้ำวางบ้าง
ไม้ตรงหรือเปล่าน้ำวาง
วางตัวหนังสือ
ไม้ไม่ตรง
ไม้ก็ไม่ตรง
เออระดับน้ำวางตรงตัวไอ้ลายตัวหนังสือเนี่ย
เอาลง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  เนี่ยมันได้ระดับนี้แหละ ใหญ่หน่อยนิดนิดเอาละพอ
ต่อเลยฮะ
ไม้ไม่ตรง
เดี๋ยวไม้ไม่ตรง
เอาตัวกลาง นี่เดี๋ยวมันดึงลงเลย เพราะหน้าไม่เท่านี้
ทีนี้คุมเลยทีนี้คุมแล้ว
แล้วใส่ครบไปยังอ่ะ
ย้ำบนหน่อย
แล้ว
แค่เมื่อกี้ปูนไม่ออก
กระจอกจริง
ฮะ
กระจอกอ่ะ
ปูนไม่ออกจริง
อยู่ไม่พอ
ไม่พอช่องอันนี้มันจะแบบ จาก
ปูนมาหลายชั่วโคตรมาก
บอกแล้ว ลืมโห
โอ้โหแรงวิ่งมา
เออ เอาไปหาผ้าสีชมพูมาปิดหน่อยดิ
แล้วก็รอพี่เปิดนะ พับเทียบลงไปเอา
ไม่ใช่
เรานี่คือเกียเลย
มันไม่ออกก็ทิ้งนะ ETC ไปเรื่อย
เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกกูด้วยนะ
โอ้โอ้เหนียว
ที่ สายขุดนะครับเตาสายขุด
เอาติด โอเคเนาะอาจารย์เนาะ อันนั้นอยู่ข้างในอันนี้เราอยู่ข้างนอกเราให้แตกเข้าไปเลย
โอ้ยตัวหนังสือแค่เนี้ยโอ้โหบอกจะใช้ป้ายอันเบลอเลยนะ มีตัวหนังสือโซ่แถวครับแถว
จริงๆถ้าป้ายใหญ่ก็ทำตัวใหญ่ได้
ขยายได้
ค่ะขยายได้หมดอ่ะเดี๋ยวนี้ตัด
มันมีปิดกว้างขนาดนี้มีไม่เอามาเนี่ย